เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นมด ทำนายว่าในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภชิ้นโตจากทางไกล หรือจากเพื่อนสนิทมิตรสหาย หากคิดหวังสิ่งใดจะได้ตามดั่งที่ใจคุณหวัง คุณจะมีโชคเรื่องการเสี่ยงดวง ในระยะนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ รวมถึงเรื่องการใช้วาจาที่ไม่ดี ที่อาจนำพาปัญหามาให้กับคุณ ความรักคนโสดช่วงนี้จะเจอคนที่คุณรอมานาน คุณจะรู้สึกดีกับเขาและเธออย่างบอกไม่ถูก ดวงมีคู่ได้คนที่มีอายุที่มากกว่า ไม่แน่อาจมีข่าวดี ส่วนคนมีคู่ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สาม อย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปตามแรงปรารถนา พยายามห้ามอกห้ามใจตัวเองเอาไว้ก่อนจะเกิดปัญหาตามมา ดวงการเงินการงาน ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสได้รับทรัพย์ หากคิดเสี่ยงโชคถือว่าดีเลย ส่วนด้านการงานดูดีและราบรื่นไม่มีอะไรติดขัด หากมีปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามาก็จะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะดวงของคุณตอนนี้ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี มีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูล เลขมงคลให้โชค สี่สาม สี่เจ็ด และ สี่เก้า
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ